ลาสวัสดีค่ะพวกเราทีม Two Good For
สวัสดีค่ะพวกเราทีม Too Good for You ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราทีม Too Good for You นะคะ จะมานำเสนอในเรื่องที่มีชื่อว่า
ว้า
งับนู่นงับนี่งับบอลแหลกสี่ขิดแน่ และเข้ามาเข้ามาเข้ามาหากันนะเจ้าปิงปอง ในกิจกรรมการประกวดการแสดงทางวิทยาศาสตร์หรือ Science Show สัปดาห์วิชาการครั้งที่ 17 และงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติครั้งที่ 5 คณะสหวิทยาการมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ
ไปดูกันเลยเหือใส่กล่องนี้หนึ่งน้องเด้งหน้ากินบรากินแล้วนะอ่า
มาเลยหยุดก่อนหยุดหยุดตรงนี้
เนี่ยหรือเปล่าก็ตกใจหมด
เนี่ยนะรู้ไหมว่าไส้กรอกแดงที่เธอกำลังกินอยู่เนี่ยมันมีสารชนิดหนึ่งที่ทำให้ไส้กรอกเธอแดงแดงนุ่มๆน่ากินน่ากินใช่ไหมเธอรู้ไหมว่าไส้กรอกเนี่ยมันมีสารชนิดไหน
สารอะไรนะ
สารบอแรกซ์ไง
อ๋อ
มันมีผลเสียทำให้ร่างกายเธอเนี่ยเบื่ออาหารน้ำหนักลดแล้วก็สามารถเป็นโรคซึมเศร้าได้ด้วยนะ ถ้าเธอกินไปมากๆเนี่ยเธออาจจะตายได้เลยนะ
จริงเหรอ
Yes ขิดแน่ขิดเลยตายเลย
ผมต้องบอกผมว่าเลยนะเนี่ยเราควรจะช่วยอะไรกันบ้าง
เราชื่อสร้อยสนนะ เรียกสั้นๆว่าสร้อยก็ได้จ้า
ส่วนเราเหรอ เราชื่อคนสวยเชื่อไหมล่ะ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
โอเคโอเคเราบอกความจริงก็ได้เราชื่อทุเรียนหอมไหม
ไม่หอม
ไม่หอม
ไปไปดีกว่า
ส่วนเราเชื่อว่าดังทุกคนยีให้จากจานเนี่ยไส้สน
ดีจ้า
ยินดีด้วยจ้า
อุ้ยของผมเมื่อกี้มากๆเลยนะเกือบขินเลย
ใช่กับตายอ่ะ
เออเพราะจะได้เหรอว่าอาหารชนิดไหนมีบอแหลกผสมเจือปนอยู่บ้าง
โอเคว่าดาวเรารู้เดี๋ยวเราบอกนะ อาหารที่มักพบสารบอแรกซ์เนี่ยก็จะมีพวกลูกชิ้น หมูสับ ผักผลไม้ดองแล้วก็ไส้กรอกสีแดงที่ว่าดาวจะกินเมื่อกี้อ่ะ
อุ้ยมันเยอะมากๆเลยทุเรียน
ใช่แล้วใช่
โอ้ my god
ว่าดาวคงจะยังไม่เห็นภาพใช่ไหมล่ะงั้นเราลองทดลองกันเลย
ใช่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 
ไปกัน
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 เลย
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 ในการทดลองงับนู่นงับนี่งับบอแรกสีคิด
งับนู่นงับนี่งับบอลแหลกสี่ขิดแน่
กับอุปกรณ์ในชุดทดสอบกันก่อนนะคะ ก็จะมีบีกเกอร์ แท่งแก้ว ที่คีบ จานกระเบื้อง hot plate แล้วก็อาหารที่จะนำมาทดสอบจ้า
ส่วนวิธีทำกระดาษขมิ้นนะก็จะมีดังนี้เลยนะคะ ก็คือ 1. นำผงขมิ้นแล้วก็น้ำเนี่ยไปต้มใส่กันก็ได้เป็นสีเหลืองออกส้มแบบนี้เลยสองนะก็คือนำกระดาษกรองที่ตัดแล้วเนี่ยจุ่มเข้าไป ก็จะทำให้เป็นสีเหลืองแบบนี้ หลังจากนั้นก็สามารถนำไปหาสารบอแรกซ์ในอาหารได้เลยค่ะ
โอเคเดี๋ยวเรามาหาสารบอแรกซ์ในอาหารกันเลย เพื่อนๆอาจจะยังไม่เชื่อนะว่าถ้ากระดาษขมิ้นเจอสารบอแรกซ์แล้วจะเป็นสีแดงจริงๆ เชื่อไหม
ยังไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเลยอ่ะ
อืมเดี๋ยวเราทำให้ดูนะเฮ้ย
อุ้ยเป็นสีแดงจริงด้วยอ่ะ
เป็นสีแดงจริงๆด้วย
อุ้ยแดงน่ากลัวมากขนลุก
โอเค เดี๋ยวเราเอากระดาษขมิ้นมาทดสอบกับอาหารที่เราเตรียมมากันเลย
โอ้ทุกคนมันมีจ้ำ
อืม
โอ้เป็นสีแดง
แดงๆด้วย
โอ้ลูกชิ้นนี่สีแดงเลยเนาะ
เลยอ่ะ อืมเรามีสารบอแรกซ์แล้วเนี่ย
ใช่ใช่น่ากลัวมาก
ใช่โอเคต่อไปเป็นเนื้อหมูนะ
อุ้ยเนื้อหมูไม่มีเลยอ่ะ
เออ เนื้อหมูไม่มีเลย
อืมไม่ค่อยมีเลยอ่ะ
อุ้ย คุณเจ้า
โอเค ต่อไปเป็นผักผลไม้ดองนะ
ผักผลไม้อุ้ย
มันก็มีนะเนี่ย
อืมเป็นสีแบบจ้ำๆเนาะ สีแดงจ้ำๆ
ใช่
อุ้ยเขาจะได้กินของเราแล้วนะ
อืม อืม
ว่า
อันสุดท้ายเป็นไส้กรอกสีแดงที่เธอจะกินตอนแรกเหรอว่าดาว
เอ้ย
ว่าเราอยากลองไหมล่ะ
อยากลองไหม
ลอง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 ขอลองหน่อย
เอาลองมา
แล้วขอให้ไม่มีภาวนาสาธุเก้า
อืม เฮ้ยก็มีอยู่แล้วเนี่ย
เอ้ย
ที่เรากำลังจะกินเข้าไปอ่ะ
ดาวมันเป็นสีแดง
ดีนะที่เรายังไม่กิน
ดีนะดีนะดีนะ
โอเคเดี๋ยวเรามาสรุปผลการทดลองกันเลยนะคะ จากการทดลองเมื่อกี้พบว่าไป
ง่ายมากเลยเนี่ย
เมื่อนำกระดาษขมิ้นไปจุ่มกับอาหารแล้ว พบว่ามีเนื้อหมู มีไส้กรอกสีแดงแล้วก็ผักผลไม้ดองพบสารบอแรกซ์ค่ะ ส่วนเนื้อหมูไม่พบจ้า
อุ้ยโอเคโอเค ขอบคุณว่าเธอมากเลยนะ
ได้เลยได้เลย
เออเขามีการทดลองอะไรมาให้ดูด้วย
อะไรหรอ
ติง
โอ้ยคืออะไรอ่ะ
การทดลองนี้มีชื่อว่าเข้ามาเข้ามาเข้ามาหากันนะเจ้าปิงปอง
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
โอเคงั้นเราไปดูกันเลยไหม
ไปกันเล
ย
อุปกรณ์ก็มีดังนี้
อืม
หนึ่งปิงปองสองเชือกสามเทปใสสี่ไม้บรรทัดและห้าหนังสือจ้า
อ๋อ
เป็นอย่างนี้นี่เอง
เออเออแล้วเขาจะพาไปดูวิธีการทดลองแล้วนะ
อืมอยากดูแล้วอ่ะ
เออ ไปเลยหนึ่งติดเทปไว้กับเชือกอย่างนี้
อืม
แล้วก็เอาลูกปิงปองไปติดกับปลายเชือกด้านหนึ่งอย่างนี้นะ แล้วก็ทำเหมือนกันทั้งสองลูก นี่นี่เด้อนี่เด้อจ้า
จ้า
พอแล้วนะคะ แล้วก็ติดห่างกับไม้บรรทัดนะคะลูกปิงปองห่างกันประมาณ2เซนติเออ2ถึง5เซนติเมตรนะคะ
อืม
แล้วขั้นตอนที่ 3 เราก็เอาไม้บรรทัดเนี่ยไปวางไว้ตรงนี้ ห่างกับโลขอบโต๊ะ ตรงนี้กับลูกปิงปองห่างกันลูกนี้ประมาณ 10เซนติเมตรเอาหนังสือมาทับไว้ ต่อไปเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะ มาเลยเราจะมาเป่ากัน
ไปเลยโอ้โหท่านางว่าดาวแซ่บเวอร์
ขอบคุณค่ะ โอเคกันเขาจะหมดแล้วนะหนึ่งสองสาม
โอ้โหเข้าหากันจริงด้วย
เข้าหากันเหรอทุกคน
โอ้โห
โอเค โอเคว่าเธอจะเป่าไหม
เราอยากเป่าว่างอ่ะ
เอาเลยมาเลย
โอ้ยมันเข้าหากันจริงด้วยอ่ะ
เออว่าดาวเราถามอะไรหน่อยสิทำไมลูกปิงปองมันถึงเข้าหากันอย่างนี้หรอ
ก็เพราะว่าเมื่อเราเป่าแล้วใช่ไหมความดันอากาศระหว่างลูกปิงปองก็จะออกไปทำให้ความดันอากาศข้างนอกลูกปิงปองที่ปกติอยู่แล้ว ดันลูกปิงปองเข้ามาหากัน และยิ่งเราเป่าแรงมากความดันอากาศก็ออกไปมากทำให้ความดันอากาศบริเวณนั้น น้อยลงต่ำลงกว่าเดิมทำให้มันเข้ามาหากันจนอาจเกือบชนกันได้สิจ๊ะ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง
เห็นไหมโห การทดลองของพวกเธอนี่มันสุดยอดจริง ๆ ของเราก็เหมือนกันแบบดูประมาณว่า เฮ้ย อันเนี้ยคือมันวิเศษมากมีประโยชน์ต่อตัวเรามากเลย
หาอุปกรณ์ได้ง่ายด้วยนะเนี่ยตามบ้านได้เลย
เออชุดพวกเธอก็สวยนะเนี่ย เหมือนชุดเหมือนชุดเหมือนกันเลย
ใช่สวยเหมือน
จะไปไหนกันนะ
ไม่สิสร้อยสดเราจะไปงานเลยเนาะ
งานที่อยู่มอของไง
กิจกรรมอะไรนะ
อ๋อ
กิจกรรมการประกวดการแสดงทางวิทยาศาสตร์หรือ Science Show สัปดาห์วิชาการครั้งที่ 17 และงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติครั้งที่ 5 คณะสหวิทยาการมหาวิทยาลัย
ขอน
ขอน
ขอนแก่น.